Good night ครับเพื่อนๆฮะตอนนี้นะครับกัดก็ก่อนนอนก็มานั่งพอกหน้าเนาะเพราะว่า ตอนกลางวันกัดแบบตากแดด <laughs> หนักมากแล้วก็แบบ ขับรถไปนู่นไปนี่นะฮะแล้วก็พาพี่สาวไปทำบุญทำทานด้วยนะฮะแล้วก็เดินเล่นที่ห้างรู้สึกว่าหน้าตัวเองดำมากๆนะครับผมแล้วก็มีสิวขึ้นด้วยนะฮะก็เลย พี่สาวก็เลยให้มา มาร์กหน้าเขาบอกว่ามันเป็นมาร์กหน้าที่แบบ ช่วยให้หน้าดูแบบฟื้นฟูขึ้นมาภายในข้ามคืนนะฮะ กัดไม่เคยทำ ตลกมากๆแล้วก็แบบเออเนาะ ก็เป็นอีกแบบนึงนะฮะเพราะว่ากัด ไม่เคยทำเองนะฮะส่วนมากก็จะไปเข้าแต่คลินิกนะฮะแล้วก็แบบ ไม่รู้ดิ ก็ตลกตัวเองอะ ปล่อยไว้นานไหมอะไรเงี้ยนั่งดูกระจกก็ยังขำอยู่นะฮะแต่ว่า แบ่งปันให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะ ยังไงก็ เดี๋ยวถ้ามันดียังไงเราก็จะแนะนำนะฮะว่าเป็นของตัวไหนแบรนด์ไหนอะไรนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตให้ดูเนาะว่า ผิวหน้าที่โทรมๆมันจะเป็นยังไงนะฮะหลังจากพอกเสร็จนะฮะคือพี่สาวบอกว่าห้ามล้าง